ที่ธนาคารกรุงศรีครับนะว่ามีขบวนการนะครับที่ปลอมเอกสารแล้วก็ไปสมัครบัตรเครดิตนะครับซึ่งเราก็ทราบว่าผู้ต้องหาก็คือนายธีรศาสตร์เนี่ย เป็นผู้กระทำความผิดในคดีนี้นะครับต่อมาเราก็เลยได้ดำเนินการจับกุมเขาตามหมายจับเก่า เดี๋ยวมันยังมีขบวนการบางอย่างเดี๋ยวเราต้องสืบสวนต่อไป
โอเคครับเบื้องต้นนะครับท่านใดจะสอบถามรายละเอียดยังไงเชิญได้ครับเคยทำงานที่ไหน
ฮะ แบงก์อะไร ซิตี้แบงก์
กับแบงก์กรุง
ก็คือทุกธนาคารครับเพราะว่าตอนนี้ ที่เขายอมรับเนี่ยทำประมาณสิบสถาบันครับ
ครับก็ต้องต้องต้องแจ้งไปทางธนาคารแต่ละธนาคารที่เสียหายมาแจ้งดำเนินคดี
คนปลอมไปประมาณสิบหกไปครับเสียหายไปประมาณล้านสองครับ
ล้านสองเนี่ยแต่ว่าบางบัตรที่เราไม่ได้เพราะว่าผู้ต้องหาเมื่อตอนจับเนี่ยก็ได้หักทิ้งนะครับ
ครับผมครับผม
แล้วมีมีแบงก์ไหน
ครับ
รูดแลกเงินสดครับ
รูดเงินสด
ครับ
เบิกเงินสดนะรูดรูดเงินสดนะครับ ซึ่งตามภาพก็
ตามยากเพราะว่าที่อยู่นั่นเป็นที่อยู่เพื่อให้หลอกไปส่งเอกสารเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการมอบเอกสารครับ